3 เทคนิควิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย วันนี้นะคะถ้าหากว่าคุณเข้ามาในโลกออนไลน์แล้วนะคะไม่รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายเป็นใคร คุณก็จะไม่สามารถทำคอนเทนต์ได้ตรงกลุ่ม กลุ่มเป้าหมายของคุณ เขาคือคนที่ต้องการคุณมากที่สุด 3 วิธีนะคะ วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย วิธีที่ 1 เลยนะคะ ให้คุณลองคิดดูนะว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยเขาฝันอยากได้อะไรนะอย่างเช่น ฝันว่าอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินและเวลาหรือเปล่า หรือว่าฝันว่าอยากจะขายของออนไลน์ได้ หรือฝันว่าอยากจะทำคลิปวิดีโอเป็นแบบง่ายๆ แบบนี้นะคะ ลองวิเคราะห์ดูว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเป็นใครแล้วเขาฝันอยากได้อะไร ส่วนข้อที่2นะกลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยเขากลัวอะไรนะคะ ตัวอย่างเช่น กลัวยุ่งยากไหมนะคะ อย่างคุณแบบเป็นคนหนึ่งที่กลัวอะไรที่มันยุ่งยาก ไม่ชอบอะไรที่มันเป็นไฮเทคเทคโนโลยีนะคะ จึงเวลาที่จะเรียนรู้หรือว่าทำอะไรเนี่ยจะเน้นง่าย ๆ เอาไว้ก่อนนะคะ หรือว่ากลัวการออกกล้อง กลัวการไลฟ์สดแบบนี้นะคะ ลองวิเคราะห์กันดูนะ ข้อ 3 นะคะ กลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยเขาต้องการอะไร ตัวอย่างเช่น ต้องการสร้างตัวตนเพื่อสร้างรายได้ ต้องการทางลัดไหมนะคะ ทางลัดอะไรก็ในสิ่งที่คุณทำอยู่ยกตัวอย่างของครูแหม่มนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะคะ ต้องการทางลัดในการตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆนะคะทำได้ง่าย ๆ แล้วก็รวดเร็ว หรือว่าต้องการได้เคล็ดลับในการไลฟ์สด หรือว่าวิธีการออกหน้ากล้องวิธีพูด ลองเอาไปวิเคราะห์ดูนะคะว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้างนะคะ ข้อ 1 ก็คือเขาฝันอยากได้อะไร ข้อ 2 เขากลัวอะไร ข้อ 3 เขาต้องการอะไร ลองเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ แล้วคุณจะรู้ปัญหาของกลุ่มเป้าหมายหรือว่ากลุ่มลูกค้าของคุณนะคะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์ว่ามีประโยชน์ ครูแหม่มสอนตัดต่อ สวัสดีค่ะ